สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันนะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราอยู่กับใครเอ่ย
อยู่กับไข่เองครับ
อยู่กับใครนะ
ไข่เองครับ
ไข่เองครับไข่ไหน
ผมหิวไข่ครับ
อยู่ไข่ครับ คนที่ชื่อแม็กกันเหรอ ไข่ไข่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ผมอะครับ ผมเป็นไข่จากอนาคตครับ
ใช่ วันนี้นะครับเรามาเปิด Lucky Block อ่าอะไรนะ เดี๋ยวเข้าไปยังไง
โดริโตสครับผม
ใช่ใช่โดริโตสนะครับ แต่ก่อนตอนนี้นะครับกูจะเข้าไปข้างในครับผม
คือเพื่ออะไรอ่ะ มึงสร้างเพื่ออะไรอ่ะ
สร้างเพื่อให้มันสวยงามไง เออทำไมอ่ะ โอเคครับเราได้ของแล้วนะครับ วันนี้เรามาเปิด Lucky Block โดริโตสนะสู้กับแฮมเบอร์เกอร์กันนะครับผม บอกเลยว่าหิวมากตอนนี้ก็หิวจริงๆนะ ก็ตามวิธีเราเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาเปิดกันในลาวานะครับผมวางวาง
อ่ะ วางละอยู่เลยละ
เอากูจะเปิดยังไง
สองสาม
เปิดแล้ว
ไอ้ของดี
กูได้อะไรไม่เห็นได้เลย <laughs> ปึ๊บ ได้เค้กมาเรียกกูมีอะไรกินแล้ว เก็บไว้กินนะฮะ ไม่มีอาหารกินยากจน ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยกางเกง อุ้ยอุ้ยแค่เสื้อขาวมันทำได้ขนาดนี้เหรอวะ
นี่กูยังไม่ได้กิน
เฮ้ย
Energy Drink นะเนี่ย
มีดีงี้เหรอ
เอาปะล่ะ นี่ไง
ว้าย ฆ่าซอมบี้
กูจะตายตาย
ซอมบี้ ซอมบี้โอ้ย
อย่าไปรู้กูจะตายจะไปจะตายจะตาย
ไม่ได้ของเลยเลย เกิดอะไรขึ้น
ไหนวางเค้กยัง
อะไรเค้กเอ้ย ได้เหมือนกัน
จะกิน
ได้แล้ว อืมได้แล้ว ได้แล้ว
ดอนคิโนเมะ
เอ๊ะ ได้เหมือนกันเสื้อขาวอะทำไมหรอ อุ้ยกางเกงขาวก็ได้มาแล้วเหมือนกันอะนะ ทำไมใส่แล้วมันเป็นสีดำวะ อะ เอาละครับกลับมาต่อนะครับ เมื่อกี้อยู่เกมก็ crash ไปแค่ใช้ดาบไปตีงงเลยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยแรงจังเลยตีสองทีตายอะ damage สิบเหรอ
เป็นเจ็ด
เจ็ด
เออ
โอ้โหแต่ก็แรงอยู่นะโอ๊ยกระต่ายนะค่ะ ผมกลัวตีแล้วเกม
เดไม่เท่า
crash มากเลย
ไม่ต้องกลัวเพื่อนเพราะว่ากูจะตีมึงบาลามึงเผื่อระวังให้กูจะไปจ้วงหลัง
โอ้โห ชิบหาย ปึ๊บวางเปล่าอือหืออุ้ยยาอุ้ยโดรี่โต lucky potion โอ้โหเอฟเฟกต์อย่างดีอะสามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ attack damage เสร็จตูมึงเจอกูได้ kyoyakunch ไม่ใช่สี่แฮมเบอร์เกอร์เราจะกินมาสู้กับมันทำไมเปลืองนะฮะเราเก็บมาสู้กับโดริโตดีกว่าเอ้ยสู้กับแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า
กินเถอะนะ กินเถอะนะ
<laughs> อะไรจ๊ะอุ้ยก้อนเมฆ cloud diamond น่าจะ craft ของได้นะ
กินได้อร่อยเดี๋ยวลองกินดู
กินไม่ได้เอออาจจะกินได้ก็ได้อุ้ยชุดโดริโตสได้แล้ว
อย่าไปโล
แต่ชุดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะชุดเอาง่ายคือชุดมันกากอะ ชุดมัน regen หัวใจนะแล้วก็ได้หมวกสีม่วงมาไหนบอยลองตีหน่อย
ไลฟ์ อะไรวะเนี่ย โอ๊ยถอน
อุ้ยเอาดาบแรงๆอะตีอะอุ้ยรถจุบเจ็บเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่
ดาบตะเมล้าเลยนะเพื่อนนะ
ใช่เหรอตอแหล
พูดเล่น
อันนี้
มึงเชื่อกูด้วยเหรอ
อันนี้หมวกนี้ใส่แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับเป็นหมวกธรรมดานะครับโอเค อุ้ยเด็กน้อย แอปเปิลแอปเปิลยักษ์อุ้ยแอปเปิลยักษ์กินได้ด้วย ก็เราหิวไงล่ะเลยกินได้อุ้ยสเต็กยักษ์ <laughs> ไม่มีแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์บ้างเหรออุ้ยได้ดาบมาแล้ว ดาบ
เนี่ยเอาเลยโต๊ะราคาอันนี้ได้
บาจา อุ้ย ตีรอบเดียวตายอ่ะฮัลโหล <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
ก็คือเลือดรัว
Evil Gem รู้แล้วกูรู้แล้วอะไร <laughs> มันคือระเบิดยังไงล่ะ ปึ๊บ เอ็ม วี จี เอ็ม วี จี Lucky Block โรลิโตวิลเลจเจอร์
เอวี
โรลิโตแรก Lucky โรลิโตแบ็กฮะมีกระเป๋าด้วยอันนี้ก็แลกได้ แต่เราไม่มีโรลิโตอะ
อะไรวะ อะไรวะอันเนี้ย
อะไร
อ๋อกินได้
ธนูสีเขียวมันต่างจากไอ้นี่ยังไงวะเนี่ยดูแล้วน่าจะไม่มีอะไรนะน่าจะเป็นธนูธรรมดาแต่เขาบอกว่ายิงเร็วขึ้นหรือเปล่าวายไปยิงไอ้ตัวยักษ์กันไป
อ่ะ เออ
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
โอ้เออสวัสดีเพื่อน
มามาหากูแล้วช่วยด้วย
บ๊ายบายเพื่อนเจอกัน
ไม่ช่วยเลยเหรอ
ไม่อะ
ไม่ช่วยกูหนีแล้ว
เฮ้ยนี่มันโดริโต
อุ้ยทอง
รถทองเนี่ย
ขอนะไม่เอาขอนะเอาไปบวกลักกี้บ็อกฮะ
มึงดูดิมึงดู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 รูปร่างมันก่อนมันเหมือนกับอะไร
ขนม
ใช่ดีมากเขาสปอนเซอร์เรา
ไม่ไม่ลูกค้าเหมือนทอง
เขาอุตส่าห์สปอนเซอร์เราเลย
สปอนเซอร์ไม่ใช่นะฮะ <laughs> แต่ขนมอร่อยมากโอ้ย
ใครแต่ใครจะสปอนเซอร์ก็บอกได้นะ
เดี๋ยวขอบวก lucky block ก่อน โอเคได้กล่องร้อยเอ้ยได้กล่องหกสิบมานะครับ
เฮ้ยตอนนี้เหลือยี่สิบกล่องแล้วนะ
จริงสิตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรออุ้ยดาบดาบ diamond เข้าตัวบอยอะเอาคืนมา
ดู damage เจ็ด
จริงอุ้ย damage ยี่สิบเจ็ด
ยามเมโร
อุ้ยดาบยักษ์นี่หว่า หยาบใหญ่มากโอเคเราทิ้งดาบเขียวนี่ไปบานาจาอุ้ยเสียงโชคเราโยนนี่ไปนะครับเดี๋ยวเราเก็บโรลิโตไปแลกกับ เอ็น พี ซี เอ้ยบอย ได้ สาม ดีโรลิโตสมาแล้วก็ได้ขนมตัวนี้โต๊ดน่าจะไป
สุดแล้ว
craft ของได้นะ งั้นเดี๋ยวเราไปลอง craft ดูนะทุกคนโอเคแล้วได้มาแล้วแล้วก็ craft โต๊ะ craft นะครับผมนี่ได้มาแล้วมาดูซิว่ามันจะสามารถนี่ไง craft ไปจริงด้วยแต่เราไม่รู้ว่าโดริโต spicy กับโดริโตธรรมดาเนี่ยชุดไหนมันดีกว่านะครับ spicy กันไฟธรรมดาเป็นเกราะโอเคงั้นเอาเอ้ยเออถูกแล้วถูกแล้วงั้นเอาธรรมดาดีกว่านะครับดาบได้นะครับดาบ spicy damage สิบหกแล้วถ้าดาบธรรมดาล่ะ damage สิบสาม spicy แรงกว่าอ่ะบอยเผื่ออยากได้นะฮะชุด
ต้องมาหากู
spicy ครับมาเผื่อปึ๊บ
ไม่บวกเอฟเฟกต์อะไรเนี่ย
กล่องบวกฮะ
มันไม่บวกเอฟเฟกต์อะไรเนี่ย
บวก
ไม่บวก
มันบวก สไป
ไม่บวกก็ไม่บวกที่เถียงจัง
spicy บวกกันไฟ
แค่นั้น
ใช่
ชุดกูบวกบวก speed strength jump boost regeneration
ทำไมชุดโหดกว่าอุ้ยอันนี้ก็แร่เหมือนกันนะ
distance
โดริโตส
มันเป็นแท่งเหมือนเฟรนช์ฟราย
ใช่ป่าวะ ไม่ใช่มันเป็นบล็อกโดริโตสธรรมดา texture นะฮะ มึงก็ขยันปายาอะไรมึงเก็บไว้ปากับบอสก็ได้นะ
บอสมันปาไปมันก็เหมือนไม่โดนอะ
<laughs> โดน
ไม่โดน
ปึ๊บอุ๊ย
เขาบอกไม่โดนก็ไม่โดนอีดอก
baby ชุดนี้ ชุดนี้อยู่ใต้น้ำได้ไรประโยชน์นะทิ้งไปแต่ชุดนี้คือเอฟเฟกต์เหมือนกัน
อุ้ยบอกชุดบอกอุ้ยบอกชุดอะไรประโยชน์ไปแย่ว่ะนายแม่งไม่เห็นคุณค่าของเลย
<laughs> เหมือนมึงกับชุด spicy กูอะ
กูก็ไม่ได้ทิ้งเปล่าวะ
<laughs> กูก็ไม่ได้ทิ้ง
เออแค่กูไม่ใส่
ไม่เหลือสิกูทิ้ง ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย damage เจ็ดอุ้ยแต่ดาบสวยมากเลย อุ้ยปืนเหรอ อุ้ยมีปืนด้วยอ๋อ
<laughs> ก็ได้ของเล่นแล้ว
ไม่
บุ้ม
โอ้ยิงนัดเดียวตายเลยอะ อย่าโอ้ยก่อหายเลยก่อโซ่ไม่เป็นไรมึงใหญ่กูได้บ้างนะเดี๋ยวมึงเจอกู <laughs> เลิกยิงสักทีชิบหาย ไม่ <laughs> ได้เป็นตรงนี้มีบ้านด้วยอ่ะบอยมาสร้างบ้านไว้เหรอหรือมันเปิดของได้วะ
ไม่ได้กูมึง <laughs> กูยิงแค่ระยะนี้นะทีเออ
ไอชิบหายดิเอ้ยกูเปิดที lucky block กูเปิดที
ทำไมกูบอกนี้รักจัง
lucky block
เฮ้ยแต่กูยิงเมื่อกี้นะ
โอ้ยมันควรยิงอย่างนี้
เลยเกียนอะมันเลยเกียน
เหลือเท่าไหร่ก็ได้
อ้าว
อย่ายิงเลิกยิง
พูดใหม่ พูดใหม่พูดใหม่เรียกยัน
เหลือสามสิบกอง
โอเคเหลือยี่สิบสี่
ขอปืนบ้างได้ไหมเนี่ยจะไปยิงมันสักทีหนึ่งฝันไส้
อ้าวกูได้กระถ่ายกันหนึ่งละ
ไอ้กระทาระเบิดจะเหรอ
เออ
ขอได้สิ
เอ๊ะพิงสตาร์ดัก
จะไปสู้กับแฮมเบอร์เกอร์ขอหน่อย ขอหน่อย
เราเราเช็คก่อนอุ้ย อันนี้อันนี้กับอันนี้อะไรมันดังแรงเหรอ
มันจะต่างกันยังไงล่ะนอกจากมึงจะให้กูอะโอเค ตอนนี้เหลือยี่สิบกล่องแล้วนะครับผม อุ้ยได้เหมือนบอยมาแล้วว่ะ หน้ากากคนแล้วก็ชุดเกราะที่เหมือนบอยนะครับเอฟเฟกต์มันคล้ายๆชุดโรลิโตยนะเนี่ยเพราะว่าใส่แล้วมันเป็นเกราะสีแดงอะ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
มันบวกเอฟเฟกต์มันไม่บวกเอฟเฟกต์อย่าเรียกเอฟเฟกต์อันนั้นเขาเรียกว่า buff
เออก็ไม่บวกอาจจะไม่บวกนะครับ
buff
อันนี้ก็จะเป็นพวกธนูธรรมดาน่าจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เก็บนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ
เอ้ยกูมีโดริโตเต็มเลยกินปะอร่อย
โอ้โห จริงกินได้เหรอโรลิโตอะ
กินได้ถ้ามึงเนี่ยถ้ามันมึงหิวอ่ะ
อุ้ยได้เพชรมา โอเคเราก็ได้รองเท้านี่มานะครับซึ่งใส่แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์จริงๆแหละ
เหลือเหลือแค่สิบอันแล้วนะ
เออเหลือกูเหลือห้ากล่องแล้วเลย <laughs> ปึ๊บ
มือทอง
จะหมดแล้วโอ้ยได้กระได้กระป๋องน้ำมา เฮ้ยกินได้ป่ะเก็บไปกินเก็บไปกิน
โอ้ไม่รู้เออ
นี่ไงที่เราจะแลกนี่ที่ผมรอคอยทุกคนผมจะแลกหมวกแลกเอ่อกางเกงแล้วก็รองเท้านี่ไงครบเซตนะครับ enchant ด้วย นี่ใส่เลยครบเซตจะเนี่ยโอ้โหบอยชุดโดยตน enchant ครบเซตว่ะโอเคนะครับเมื่อกี้อยู่เกมมาแข่งกันแล้วนะครับเอาเป็นว่าช่างมาแล้วกันนะครับตอนนี้เราจะเปิด
ยอด
lucky block หมดแล้วนะครับเหลือสองกล่องสุดท้ายนะผมบอยเหลือกี่กล่อง ปึ๊บ
หมดแล้ว
ปึ๊บหมดแล้วเหรอ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ ฮะ
กูนั่งดู YouTube รอเลยก็ได้นะ
<laughs>
<laughs>
โอ๊ย <laughs> มึงจะเอาเหรอฮะฮะ
เอาล่ะเอาล่ะ
เอาไหมล่ะฮะ
เอาล่ะ เอาล่ะ
ฮะฮะจะเอาเหรอ
เอือ ขี้โกงอ่ะดูดิคนนี้โกงดิโอ้ report report
โอเคผมเดี๋ยวเราก็จัดของแล้วก็ไปสู้กับแฮมเบอร์เกอร์เลยดีกว่าแต่แต่ตอนสู้กันค่อยมายิงกันนะครับผมเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วนะผมจะไปสู้กับแฮมเบอร์เกอร์กันแล้วนะผมที่ว่าจะสู้กันแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราส่งกันแล้วผมจะทำให้ก็จะยิงไม่ทำมาเดินนะครับผมเราจัดกินยาเลยนะจริงๆไอ้พวกไอ้โดริโตสอ่ะกับไอ้เนี่ย สาม ดี โดริโตสมันสามารถกินแล้วมันก็เพิ่มเอฟเฟกต์ได้นะแต่ว่ามันต้องกินเฉพาะตอนเราหิวนะนะครับก็เลยอดไปนะกินไม่ได้ต้องรอหิวก่อน
กินแล้วไป let's go
โอเค งั้นเรากินก่อนเดี๋ยวรอก่อน
ไป ไป
เดี๋ยว
ไปไป
วิธีการลงอ่ะเราจะลงไปข้างล่าง
ไปไปไป
ไปคุณลงไปเลยอุ้ยคุณอย่างเร็วอ่ะ ลงไปได้ไงไงแฮมเบอร์เกอร์
เก่าเหรอ
แฮมเบอร์เกอร์ฮัลโหล
เก่าเหรอ เก่าเหรอ
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายกูตาย
โอ๊ยตายบอยมึงตีกูทำไมเนี่ยโอ้โหไอ้ lucky potion หายเลยทุกคน
ก็มึงบังตัวเองอ่ะมึงสร้างที่แคบเองอ่ะ
อี หน่อยเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์ทำไมนายกากแต่แต่ตีกูอีกละแต่เจ็บมันเจ็บอ้า โอ้ยกระทามีไม่ใช่วะเออ กระทาเข้าไปเนี่ย
มัน damage เข้าเปล่าวะ
ไม่เข้าเข้าน้อยมาก
ไม่เข้า
แต่ทำไมเรายิงเองมันเข้าเยอะจังเลย เราต้องใช้ดาบ
ชนะเรา
โอ้ย เราต้อง
อย่ายิงอย่า
เราต้องใช้ดาบยักษ์ diamond เราโอ้ยจะตายจะตายจะตาย
เจ้า สวิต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 
เออนี่เรากินได้แล้วโดริโตสโอเค กินเลยฮะ
สวิตสวิต
ก่อแดงเห็นป่ะตอนแรกก่อไม่แดงตอนนี้ก่อแดงละ โดริโตสโหดมากอ่ะนี่ไงเราเราไม่ตายละ เราฆ่ามันเสร็จเรามาตีนต่อยนะ มา โอ้โอ้มาตายละมาต่อไปแล้วต่อเลย
อย่าทีพีนะ
ชิบหายละ ชิบหายละ
อย่า ที พี no
เริ่มเลยเริ่มเลย
ได้ได้ห้าม ที พี ห้าม
เริ่มเลย
อย่าเมโร
เริ่มเลย เรียบร้อยผมชนะเย้ โอเคนะครับวันนี้เราก็ชนะสู้กับบอยไปแล้วก็สู้กับบอยชนะไปนะตอนแรกที่ผมตายเพราะว่าบอยตีผมนะถือว่าไม่นับนะครับผม
ตอนนั้นนับชนะเพราะกูชนะไม่ไม่ไม่
เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรวะมึงตีโดนกูอะไรกี้โอชั่นกูว่าหายกูตั้งตีบอสอยู่ถ้าเรายังฆ่ามันไม่ได้คือเราไม่นับว่าเราจะเป็นศัตรูกันเว้ยเราเป็นพวกเดียวกันโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็
ก็ตอนนั้นกูฆ่ามึงแล้วอ่ะเอออย่ามาดิ
subscribe ผมด้วยกันนะครับส่วนแล้วพี่บอยก็จะที่ช่องเหมือนเดิมเนาะ
ซับได้ด้วยเป็นสตรีมก็รู้สึกว่าสตรีมมาสามบาท
โอเคบ๊ายบาย